สวยหวานหอมรีวิว
อ่าวันนี้พี่มีของมาให้รีวิวเป็นขนม
ฮะ
แต่แต่
ขนม
อันนี้นะคะอ่านไม่ออกเป็นขนมญี่ปุ่นนะทุกคนแต่ว่าดูเผินๆแล้วแบบเอ้ยคนเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะคะทุกคน
นี่โชว์กล้องเร็ว
คือเคยเคยเล่นมาที่มันเป็นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ที่มันเป่าอะที่มันแบบเป็นแบบพลาสติกที่มันให้มันบีบมันจะทำแล้วก็เป่าอะเคยเล่นอยู่แล้วมันเหมือนกันเลยแต่แบบนี้มันเป็นแบบกินได้หรือเปล่านะคะเหมือนสลามอย่างนี้น่ารักมากอะมาลองกันดูนะคะ
นี่
อันนี้นะคะต้องมีน้ำนะคะ ทุกคนอาจจะต้องมีน้ำแล้วก็มีหลอดด้วยแล้วไม่รู้ในถุงมีให้หรือเปล่า
เขามีหลอดให้อยู่แล้วนะ
โอ้โห
แอบ
สวยๆดึงออกมาให้
จะมีคู่มือมาให้เรานะคะ
ไม่ร้องนะอ้วนไม่ร้องมากนะคะ
เพราะฉันอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก
หยิบให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่อันนี้มันกาวเลยอะพุ่งใส่ลงไปเลย แล้วคน
ระวังน้ำไม่เสียอันนี้ด้วย
นี่นะ มันจะเป็นแบบปั้นๆได้นะคะ
เฮ้ยเป่าได้แล้ว
มาแล้วทุกคน
ว้าว
ทุกคนดูแกหอมเป่าจะได้แล้วแล้วเป่าว้าวเป่าเป่าเป่าเลย
มันเปิดยังไง
เขาทำอย่างนี้พี่ทำให้
อุ้ยแตก
มาเร็ว เอออ้าวแตก
แอบ
โอ้อันเบลอหนึ่งน้องได้อันเบลอ
ให้หนูทำด้วยสิ
หอมทำมือ
เด่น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 
โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
สนุกเป็นไงสนุกไหมอันนี้
สนุกไหมคะอ่าเล่นเล่นเล่น
สนุกที่สุดในโลก
ได้อะไรอันนี้ความสนุก
ให้หนึ่งล้านให้ห้าล้าน
ให้เต็ม ให้เต็มเลยทุกคน
ไม่ยากเลย
ทำยากไหมทำยากไหม
ยากอยู่ค่ะก็อันนี้นะคะสามารถไปซื้อได้ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ทำยาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่องสวยหวานหอมนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ